ร้อยยี่ร้อยอยู่ร้อยสี่สิบยูซีก็ประมาณ ก็ประมาณร้อยยี่สิบกว่าบาทนะพี่ นี่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ร้อยยี่สิบบาทไอ้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทอะเกือบร้อยอะ ตีกลมๆเป็น ร้อยอันต่อหนึ่งอัน ร้อยบาทอะ อืม เลี้ยวอะ อืม พี่ไม่หาซื้อเลือดมาเลยก็จบ หาเคป่ะ อ๋อไม่เอ้ยมันเค เออเนี่ยพี่พาผมอ่านไปมั่ว เนี่ย <laughs> ไม่พี่พาผมอ่านมั่วมันอ่านว่าเทค ก็คือเก็บ พี่พี่พาผมไปไหนเนี่ยเออเทคแกมันเลยใช่ รวมทั้งหมดแต่มันคือเทคพี่พาผมไปอ่านทีละตัวสองตัว <laughs> ถุย อื้อหือ สีมันลายถนนในลูกรังอะนะ ถนนกวด ในทรายแดง สู้ๆพี่ผมอยู่นี่แล้วผมได้ที่ปักหลักผมแล้ว ไอ้บอเทียนี่ มาไม่สู้ไปเสียง อืม อย่านะโอเค โอ้ไอสัตว์เอ้ยตายไม่พอแม่งยังหลอกกูอีกไอสัตว์ บอทมันตายไปแล้วยังมีซีเออมันยังมีเสียงตีนมันอยู่ ไอเฮียนี่ก็มาอีกตัวหนึ่ง รักกูจังเลยนะเอเคเนี่ยไอเฮีย แมว
Marked a location.
สู้ๆพี่ เฮ้ยตอนพี่กิดอยู่อะ เคยเคยมาลงแต่ไม่เคยรอดออกไปสักที อันเนี้ย รีบปั๊มยาน่าจะมีเพื่อนมันอยู่ เอาไปทันไหมเนี่ย กำลังไป พี่ได้ซ้ำมันปะ นี่ไงเทค <coughs> อยู่ตรงไหนขอมาร์กหน่อย
Marked a location.
โกดังหน้าผมนะฮะ ไม่ใช่นี่หว่า โอ้ยไอสัตว์ไม่เห็นตัวนี้
Marked a location.
อยู่ตรงกำแพงเนี่ยสองตัวไอ้เหี้ยไม่เห็นไอสัตว์มัวแต่ไปมองไอตัวพ่วงระเบิดพี่ ไอสัตว์ไม่เออผมเอยผมก็ไม่มองแต่ตัวนั้นแหละไอ้เหี้ยแม่งอยู่กันในตรงทางขวาสองตัว ถ้าเอาไอ้สองตัวทางขวานั่นน่ะได้ ไอ้เหี้ยเล่นพลาดเลยไอ้สัตว์ไม่เห็นไอ้ไม่เห็นสองตัวที่กำลังชุบกันอยู่ มัว